อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวแฟนๆของเพชรยนต์ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็มากับรถสวยๆอีกเช่นเคยนะคะ มาแนะนำให้คุณลูกค้าได้ดูเนาะเป็นรถแบรนด์หลักนั่นเอง แล้ววันนี้นุ่นก็มาพร้อมกับรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ รุ่น หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ติดแก๊ส แอล พี จี คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับราคาขายนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะคะ ออกคนเดียวจบอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูรอบๆตัวรถและภายในกันบ้างดีกว่า ว่าเขาออกแบบมาเป็นอย่างไรกันบ้าง มาในส่วนของด้านหน้ากันดีกว่า ด้วยกับโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมถามว่าเก่าไหมก็ไม่เก่านะคะ คุณลูกค้าโฉมตัวนี้กำลังเป็นที่ยอดฮิตในหมู่วัยรุ่นด้วยกับราคาเขาที่ไม่สูงมาก นุ่นบอกเลยว่า เป็นรถที่ราคาแตะต้องได้ทุกคน แล้วก็ผ่อนแบบสบายๆด้วยกับยุคโควิดแบบนี้นะคะ นุ่นแนะนำเลยคันนี้ดีตรงที่ว่าเป็นรถสองระบบได้ทั้งน้ำมันแล้วก็ได้ทั้งแก๊ส แอล พี จี นั่นเอง ซึ่งลูกค้านะคะสามารถไว้วางใจและคือเชื่อมั่นในความปลอดภัยในส่วนของระบบแก๊สได้เลย ด้วยกับระบบแก๊ส แอล พี จี คันนี้นะคะ มีการรับรองจากวิศวกรรมนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบในเล่มทะเบียนได้เลยนะคะ อ่า มาดูในส่วนกระจังด้านหน้านี่เขาก็จะออกเป็นแบบโครเมียมเป็นเส้นๆแบบนี้เลย ก็แบบดูเก๋ๆนะคะ ดูเรียบหรูเรียบแต่หรูนั่นเองคันนี้เนาะ เอาใจวัยรุ่นอยู่นะคะโฉมนี้ และที่สำคัญโฉมนี้คุ้มตรงที่ว่ามีการติดสเกิร์ตรอบคัน สวยมากคันนี้สเกิร์ตนี่แบบเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนเนาะ และในส่วนของชุดโคมไฟอันนี้ก็จะเป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมไฟดวงใหญ่แบบนี้ โอ้โหส่องสว่าง ส่องสว่างแน่ๆคันนี้เลยเนาะ มาดูในส่วนล้อกันบ้าง อ่ะไม่อยากจะบอกนะคุณลูกค้า คันนี้ได้ล้อล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้จากโรงงานนี่ของ Toyota แท้ๆอย่างแน่นอนนะคะ ทุกอย่างเน้นสมบูรณ์ อันนี้จะได้แม็กอัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วด้วยนะ และนี่ยางเรามาดูใกล้ๆ ยางได้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ทั้ง สี่ เส้นนะคะ คุ้มจริงๆ ดอกยางเขานี่แบบลึกมาก การใช้งานคือน้อยมากๆเลยนะคะคันนี้ และที่สำคัญราคาไม่แพงจับต้องได้ทุกคนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อคนเดียวนุ่นแนะนำนะคะ คันนี้คนเดียวจบแน่นอน มาเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถคันนี้กันบ้าง ในส่วนของด้านข้างตัวรถคันนี้เนาะก็จะมีการติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ ปรับและพับไฟฟ้านั่นเอง ก็คือตัวนี้คุมด้วยระบบไฟฟ้ารอบคันและ อ่ามา มือเปิดประตูด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่มีการติดติดขอบแบบนี้ให้ดูแบบดูสไตล์สปอร์ตนะคะ นี่ด้านข้างก็มีการติดสเกิร์ตรอบคันนะ ให้ดูกันเห็นๆเลย ทุกอย่างสีเราเน้นสีเดิม อาจจะมีรอยขูดขีดบ้างด้วยกับรถยนต์มือสองนะคะเราจะไม่มีการเก็บสีเราอยากให้ลูกคุณลูกค้านะคะ ได้เห็นแบบความเดิมๆของตัวรถนั่นเอง มาเราไปดูด้านท้ายกันบ้าง ในส่วนของด้านท้ายของคันนี้นะคะ ด้วยกับรุ่นนี้เป็นรุ่นตัว E เนาะก็ออปชันเขาก็เกือบเต็มและคันนี้ นี่ไฟท้ายก็ออกแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย โอ้โห มีการออกแบบด้วยแบบโดดเด่นมากด้วยกับแบรนด์หลักนะคะ เป็นแบรนด์ Toyota เนาะนี่ด้านหลังติดสปอยเลอร์มาให้แล้ว โอ้โห แต่งสวยๆหล่อๆแบบนี้ ได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แบบชุดแต่งครบจริงๆ มีไฟเบรกดวงที่สาม ดวงที่สี่ ครบขนาดนี้ โอ้โห เวลาเบรกนะคะ เห็นอย่างชัดเจนเลย และที่สำคัญด้านล่างนี่มีเซ็นเซอร์ท้ายถึงสองจุดนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง ซึ่งสามารถใช้กุญแจไขจากด้านหลังได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกัน มาในส่วนของแก๊สนะคะ ด้านหลังก็จะมีนี่ เขาจะมีการติดตั้งถังแก๊สไว้นะคะ อันนี้จะเป็นแก๊ส แอล พี จี เนาะ มั่นใจได้เลย มีวิศวกรรมรับรองนะคะ เซ็นรับรองมีชื่อด้วย สามารถตรวจสอบได้จากเล่มทะเบียนนะคะ นี่เก็บของได้นะคะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะ และด้านล่างนี่ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรง อันนี้นุ่นก็จะเตรียมไว้ให้คุณลูกค้าไว้พร้อมเลย ในยามฉุกเฉินไม่ต้องห่วง เรามีของเตรียมไว้ให้ครบเลยอ่าในส่วนฝากระโปรงท้ายน็อตทุกตัวไม่ขยับอย่างแน่นอน นี่และที่สำคัญด้านท้ายนี่ยังเป็นอันเดิมของ Toyota นะคะ ซึ่งบ่งบอกเลยว่าด้านท้ายไม่มีการเปลี่ยนหรือว่ามีการชนมาอย่างแน่นอนนะคะคันนี้รอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างนะคะ เราเน้นรถสภาพเดิมๆให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยเนาะ นี่สีเดิมๆจริงๆของแท้แน่นอน ใครได้คันนี้ไปนี่นุ่นบอกเลยว่าเหมือนได้รถปีใหม่นะ เพราะว่าทุกอย่างยังเน้นความเดิมอยู่เลย สวยงามมากคันนี้ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย ไป เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่า นี่มา มาดูภายในตัวรถกันเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูด้านในนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเทานะคะ มีตกแต่งด้วยสีเบจดูเรียบแต่หรูนะคะคันนี้ มือเปิดอันนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกสีเทานะคะ แข็งแรงมาก รถอายุแบบค่อนข้างหลายปีแล้วนะคะ แต่แบบสภาพเดิมนี่คือแบบยังสวยอยู่เลยเนาะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ นี่ระบบล็อกไฟฟ้ารอบทั้งคันนะคะ แล้วก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย แล้วก็จะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่ มา เรามาดูในส่วนตรงนี้กันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ และในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นระดับนะคะของแก๊สนะคะ ว่าอยู่ที่ระดับไหน อ่ะ และนี้ก็สามารถเปิดไว้วางแก้วน้ำได้นะคะ ตรงนี้มีอำนวยความสะดวกสำหรับคนขับด้วย มาเดี๋ยวนุ่นจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้คุณลูกค้าได้ดูด้วย นี่ อันนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะคะ ก็จะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ Vios เรือนไมล์จะอยู่ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณแสนสี่นั่นเองลูกค้ารถหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าการใช้งานเขาน้อยมากๆเลย มาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวิทยุ อันนี้ก็จะได้แบบวิทยุแท้จากโรงงานนะคะ ฟัง ซี ดี ก็ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลย อ่าในส่วนของแอร์ก็จะได้เป็นแอร์อนาล็อกนั่นเอง เกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายมากเลย มามาในส่วนของเบาะนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ คือแบบนิ่มๆนะคะ อันนี้เบาะผ้านี่บอกเลยว่าระบายความร้อนดีมากๆนะคะ แค่ดูดฝุ่นนี่นุ่นบอกเลยว่าโอ้โหสบาย สบายจริงๆ อันนี้มีการแบบออกแบบนะคะ นั่งนี่ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะอ่ะสำหรับข้างบนเนาะ อันนี้ก็จะมีแบบที่กันแดดมาให้พร้อมนี่ ในส่วนของ นี่นะคะ พรมผนัง พรมด้านบนนะคะ หลังคานี่โอ้โห สะอาดมากอันนี้คือแบบใหม่จริงๆ ลูกค้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง มาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังอ่ะอันนี้นุ่นนะสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะนี่บอกเลยว่าภายในเขานี่ค่อนข้างกว้างนะคะ นี่น่าสามารถนั่งข้างหลังนี้ได้สามคนแบบสะดวกสบายเลยนะ อันนี้นี่แล้วก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีที่แขวนนะคะ แขวนของอันนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้ถึงสี่กิโลเลยนะคะ สูงสุด มีที่เก็บเอกสารเก็บของจุกจิกได้สบาย พื้นที่วางเท้านี่เหลือค่อนข้างเยอะ พื้นที่เหนือศีรษะก็เยอะนะคะ อันนี้คือแบบกว้างจริงๆนะคะสำหรับรถเก๋งราคารถเก๋งขนาดกลางราคาเบาๆนะคะ แนะนำเลยคันนี้บอกเลยว่าดีจริงๆ และภายในสะอาดมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่า อ่าในส่วนของคันนี้นะคะ อันนี้คือนุ่นสตาร์ทรถไว้เรียบร้อยแล้วนะ คือเดี๋ยวจะให้ฟังเครื่องยนต์กันใกล้ๆเลยว่าดังไหมหรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรหรือเปล่า นี่ นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยว่าเครื่องยนต์นี่แบบว่าน้ำมันที่แห้งสนิทอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่าการตัดต่อเครื่องยนต์นะคะ นี่คือเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เนาะ อันนี้คือแบบเครื่องยนต์เงียบจริงๆ ทุกอย่างเน้นคงเดิมมากๆเลยนี่ให้ดูกันใกล้ๆ ตรงที่ว่าน็อตทุกตัวไม่ขยับนะคะ แล้วก็นี่ น็อตฝากระโปรง อันนี้ก็ไม่ขยับเช่นเดียวกันในส่วนของฝากระโปรง อันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ นี่สังเกตได้จากรอยซีลนะคะ นี่นุ่นจะเอาเล็บจิกให้ดูเลย อันนี้คือแบบรอยซีลนี่แบบ เล็บจิกไปยังอยู่ก็อันนี้แปลว่าฝากระโปรงไม่ได้มีการเปลี่ยนมาเนาะ นี่เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มีสติกเกอร์มอกเมดอาร์ตต่างๆนะคะ นี่และนี่สติกเกอร์สีนะคะ ที่บ่งบอกว่ารถคันนี้สีอะไรนะคะ ยังไม่มีการแกะนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะคันนี้ นี่น็อตไม่ขยับอย่างแน่นอนเนาะ รอยแต้มสีต่างๆนี่ และที่สำคัญแบตเตอรี่ก็ได้แบตเตอรี่จากโรงงานเลยนะคะ เป็นแบตเตอรี่ของ Toyota นั่นเอง โอ้โห รถคันนี้นุ่นบอกเลยว่า คือสมบูรณ์จริงๆนะคันนี้ และที่สำคัญเป็นรถสองระบบ ด้วยกับยุคเศรษฐกิจสมัยนี้เนาะ ใครประหยัดได้เราก็แบบอะไรที่ประหยัดได้เราก็ควรประหยัดนะคะ อ่า และไม่ต้องห่วง มีวิศวกรรับรองขนาดนี้ โอ้โห อุ่นใจสบายใจได้เลยสำหรับรุ่นนี้เนาะ สำหรับโฉมนี้นะคะ ก็ยังเป็นที่ยอดฮิตในหมู่วัยรุ่นเนาะเพราะที่สำคัญผ่อนสบายมากๆเลยอ่าและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ และสาขาที่สองนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะมีนบุรีกรุงเทพเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย